สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอหน้ากันประมาณ 3 วันนะคะ ก็คิดถึงนะคะ 3 หรือ 4 วันจำไม่ได้แล้วคราวที่แล้วที่ลงคลิปไปนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะไม่ได้ทำงานนะคะ พาสามีเนาะก็เลยหยุดตรงกันนะคะ นานๆจะ มีเวลาหยุดพร้อมกันนะคะ พาสามีนะคะไปช้อปปิ้งนะคะร้านเป็นร้าน wholesale เนาะเป็นร้านขายของเอเชียขายทุกอย่างเลยนะคะถ้าใครอยู่ใกล้นะคะ จะมีที่เมืองลอนดอนแมนเชสเตอร์แล้วก็เบอร์มิงแฮมนะคะ ถ้าเกิดไปซื้อร้าน wholesale นะคะเขาจะถูกกว่าตามร้านไทยเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะถ้าเกิดไปซื้อของเยอะๆนะคะ ก็คุ้มนะคะเนาะแต่ว่าไปซื้อน้อยเขาก็ให้ขายให้นะคะว่ามีอะไรมั่งเนาะของที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่นะก่อนอื่นนะคะ ข้าวหอมนะคะ มะลินะคะ เราจะชอบใช้A 3ตัวนะคะ แล้วก็เบอร์1นะคะ เป็น ตามังกรนะคะ คืออร่อย กินแล้วจะติดปากนะคะ กินมานานแล้วเนาะสามีก็ชอบมากๆเลยนะคะแบบอร่อยหอมนะคะ กว่ายี่ห้ออื่นที่เราเคย กินมานะคะ แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว อันนี้แบบคัดพิเศษเลยนะคะ อันนี้ ตาเกษตรนะคะอันนี้ 20 กิโลนะคะนี่ อันนี้ใช้กินได้เป็นปีนะคะ เป็นคนที่ว่ากินข้าวเหนียวไม่เก่งนะ กินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอน <laughs> จริง ๆนะคะ มีช่องหนึ่งบอกว่า ถ้ากินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนกินข้าวหลามเลยดีไหมคะว่างั้น <laughs> จริง ๆนะคะ ใครเป็นมั่งถ้าเกิดคนที่กินข้าวสวยติดนะคะ พอเราไปกินข้าวเหนียวมันจะเหมือนจะง่วงนอนนะคะ จริง ๆนะคะ แถวบ้านส่วนมากจะเป็นข้าวสวยนะคะ อันนี้เอามาไว้ทำขนมนางเล็ดขนมข้าวแตนนะคะ แล้วก็นานๆจะได้นึ่งข้าวเหนียวทานทีนึงนะคะ แล้วก็เวลามีเพื่อนมาทานข้าวที่บ้านก็จะเอาไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ให้เพื่อนฝรั่งได้ชิมนะคะ หรือว่าเจ้านายนะคะโอเคนะคะ นี่อย่างละ 20 โลนะคะ นึกว่าถุงละ 25 โลมาดูแล้วค่ะ 20 นะคะ ตอนนี้ขึ้นราคาเยอะมากๆเลยนะคะข้าวเหนียวนี่ 20 โลรู้สึกว่าจะ 27 ปอนด์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ข้าวหอมมะลิ 20 โลน่าจะ 34 เกือบ 35 ปอนด์นะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ พริกแกงนะคะ นี่ปกติจะทำเองนะคะ บางทีเราก็ไม่มีเวลาทำเองนะคะ ตานิตยานะคะเขาจะมีราคาสูงหน่อยนะคะ แพงหน่อยแต่ว่าอร่อยนะคะ แล้วก็คุณภาพเขาจะดีนะคะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ อันนี้เป็นแกงมัสมั่นนะคะ เราจะทานไม่ทันนะคะ เราจะเอามาแบ่งเป็น1ช้อนโต๊ะหรือว่า 2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วแต่ว่าใครจะทำแกงหม้อใหญ่หม้อเล็กนะคะ แล้วก็ห่อเป็นถุงๆนะคะ ใส่ฟิชนะคะ แช่แข็งไว้ได้เป็นปีเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของแช่แข็งนะคะ อันนี้จะเป็น มันหมูแข็งนะคะ เอามาไว้ทำ น้ำพริกกากหมูนะคะ หรือว่าเอามาทำไส้กรอกอีสานนะคะ มาผสมกับเนื้อหมูนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะนำเสนอเลยนะคะ นี่ ถ้าใคร อยากจะทำขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วไม่ต้องเสียเวลานะคะ มาทำไข่เค็มเองนะคะน่ไม่แพงนะคะ ในแพ็คนี้นะคะ ไข่แดงของไข่เค็ม จากไข่เป็ดนะคะ นี่ แพ็คหนึ่งมี 24 ฟองนะคะ ตก 6 ปอนด์กว่า ตีซะ7 ปอนด์แล้วกันนะคะ ก็คุ้มนะคะ เราไม่ต้องมาหมักดองเองให้ยากเสียเวลานะคะ นี่เขาแช่แข็งมาเรียบร้อยนะคะ เอามาทิ้งติดบ้านไว้เผื่อเอามาทำขนมปะจ่างได้นะคะ หรือว่าจะเอามา นี่แหละค่ะ ขนม เปี๊ยะหรือว่าขนมไหว้พระจันทร์นะคะ นี่ใส่ ไข่เค็มนะคะ อร่อยนัวนะคะ แล้วก็ได้นี่มาเนาะจะคร่าวๆให้ดูนะคะ คงบอกหมด คงคลิปจะยาวนะคะ เป็นหัวบัวนะคะ นี่แช่แข็งเขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เอามาทำเชื่อมหัวบัวนะคะ หรือว่าเอามาทำอาหารนะคะ ก็อร่อยนะคะ เอามาต้มจืดใส่กระดูกหมูก็อร่อยนะคะ ใครยังไม่เคยลองนะคะ นี่เป็นหัวบัวนะคะ แล้วก็ได้ซาลาเปานะคะ ไส้เผือกนะคะ เมื่อกี้กินไปแล้ว2ก้อนนะคะ กับกาแฟนะคะ มาถึงก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมซาลาเปาเนาะ แล้วก็จะมีไส้ครีม แล้วก็ไส้ถั่วดำด้วยนะคะ1แพ็คเนาะ แล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้1 กิโลแกะเปลือกแล้วนะคะ เหลือแต่หางผ่าหลังเรียบร้อย ลวกมาเรียบร้อยนะคะ สะดวกนะคะ เอามาแช่แข็งไว้เผื่อวันไหนหลังเลิกงานนะทำงานยุ่งๆนะคะ เอามาใส่ข้าวผัดผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หลายเมนูเลยนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะคะ แช่แข็งนะคะ รสชาติเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ซื้อแบบแห้งนะคะ แบบแห้งคือว่ารสชาติหายไปหมดแล้วนะคะ ใช้แบบนี้นะคะ มันจะถูกกว่า เพราะว่าถ้าเกิดซื้อใบสดๆหายากนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ ก็ต้องแบบแช่แข็ง เวลาจะทานจะใช้นะคะ ก็แกะออกมาง่ายค่ะ ก็มาล้างน้ำก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็รสชาติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ข่าก็ข่าแบบแช่แข็งนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราซื้อข่าสดๆมาราคาก็จะแพงกว่าเป็นเท่าตัว แล้วเราอ่ะก็เอามาแช่แข็งอยู่ดีนะคะ อันนี้เราจะให้เขาละลายนะคะ เราก็จะหั่นเป็น ชิ้นๆก่อนนะคะ ที่จะสะดวกจะใช้นะคะ เราก็จะใส่ถุงใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เวลาเราจะทำกับข้าว ก็ใช้สะดวกนะคะ แล้วก็จะมีปลาร้านะคะ ปลากระดีนะคะ นี่ปลาร้าปลากระดีนะคะเขาจะมีก้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเอามาไว้ทำกับข้าวนะคะ แกงอีสานแกงอ่อมนะคะ อร่อยนัวนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวต้มนะคะข้าวต้มอันนี้เป็นข้าวต้มไส้เผือกนะคะเป็นคนชอบเผือกนะคะก็เลยทานเผือกเยอะหน่อย <laughs> ขำๆนะคะนี่ไส้เผือกนะคะ2ถุงนะคะแล้วก็มีไส้กล้วยกับถั่วดำ1ถุงนะคะราคาจำไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็หน่อไม้นะคะที่ผสมใบยะนางเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะเอามาทำใส่แกงเห็ดนะคะหรือว่าเอามาทำซุปหน่อไม้นะคะได้หมดนะคะ ทางนี้นะคะ ให้ดูอันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงนะคะคุณภาพดีหน่อยนะคะอันนี้แพ็คละ1กิโลนะคะเขาคัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ยได้หลายอย่างเลยนะคะก็จะมี น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยเนาะแล้วก็อันนี้เป็น ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เอามาทำขนมทำอาหารนะคะ แล้วก็จะได้นี่นะคะเห็ดหอมนะคะ แพ็คเบอร์เลอร์เลยนะคะนี่เอามาติดบ้านไว้นะคะใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเอามาผัดไส้สปริงโรลนะคะไส้ขนม อะไรนะสปริงโรลน่ะภาษาไทยจำไม่ได้อย่าถือสากันนะคะ โอเคนะคะ รวบรัดนะคะแล้วก็ได้ถาดนะคะ ถาดเผื่อเรามาทำขนมนะคะนี่ถาดสแตนเลสนะคะนี่กี่นิ้วก็ไม่รู้310นะคะคูณ38 mm นะคะนี่นะคะไซส์นะคะสามารถใส่ในเตาอบได้นะคะเวลาเราทำข้าวแตนนะคะเราก็จะเอาแผ่นข้าวแตน มาใส่ถาดนี้นะคะแล้วก็เอาเข้าอบนะคะเหมือนแดดเพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยมีแดดนะคะเราต้องใช้วิธีอบนะคะ ได้มาสองถาดนะคะ ใช้ได้นานค่ะ แป้งมันนะคะได้มาหลายถุงเลยนะคะ นี่นะคะแป้งมันก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะอยู่ต่างประเทศนะคะจะเขียนแบบนี้นะคะบางคนเขาก็ไม่รู้นะคะว่าแป้งมันภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะคะแล้วก็ออกชื่อยากเหมือนกันนะคะทับพายโยเกะอะไรประมาณนี้นะคะถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้นะคะ แป้งข้าวโพดนะคะถุงเบลเลอร์เลยนะคะเพราะว่าเราทำลูกชิ้นขายนะคะเราจะไม่ใส่ บางคนเขาแบบว่าแพ้ วีตนะคะแพ้แป้งสาลีอะไรเงี้ยเราจะใช้แค่แป้งข้าวโพดนะคะกับแป้งมันนะคะที่ทำลูกชิ้นขายนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะเส้นหมี่ยี่ห้อนี้นะคะของสิงคโปร์นะคะเวลาเราเอามาผัดนะคะเส้นเขาจะไม่เละเขาจะแบบเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็ผัดออกมาได้เส้นสวยนะคะนี่เราโปรดมากเพราะเราเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ใช้มาหลายยี่ห้อนะคะยี่ห้อนี้คือเจ๋งที่สุดนะคะที่ใช้มานะคะสำหรับเส้นหมี่นะคะแต่อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะยี่ห้อนี้นะคะยังไม่เคยลองนะคะเห็นคนเขาแนะนำว่าเส้นเหนียวนุ่มนะคะก็เลยลองมาครั้งแรกนะคะได้มา9ถุงนะคะนี่นะคะลองดูเนาะแล้วก็จะมี เส้นเล็กนะคะนี้นะคะ เส้นเล็กเอามาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหรืออะไรอย่างนี้นะคะในยี่ห้อนี้โอเคนะคะเวลาเราทำ ผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะโทษทีกับหัวเนี่ยค่ะเขาจะเส้นเหนียวนุ่มไม่ขาดนะคะแล้วก็ยี่ห้อนี้มาด้วยนะคะมาไว้ทำใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่า ผัด ซีอิ๊วอะไรนี่นะคะแล้วก็จะมีเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะนี่นะคะมีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้ามะขามเปียกนะคะ คนอผงนะคะรสไก่เรานะคะอันนี้900 กรัมนะคะ900 กรัมเนาะ เนี่ย งานะคะ งาขาวงาดำนะคะเอามาไว้ทำอาหารทำขนมนะคะทานงาดำผิวพรรณสวยงามนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดนะคะเอามาไว้ทำซุปข้าวมันไก่นะคะหรือว่าจะทำใส่ลงไปในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่พันดานนะคะก็คือใบเตยนะคะเอามาไว้ทำขนมนะคะหรือว่ามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเราสามารถแช่แข็งไว้ได้นะคะ อันนี้มะละกอค่ะ1ลูกนะคะแพงเหมือนกันนะคะมะละกอนะคะลูกหนึ่งหลายร้อยบาทนะคะอันนี้เขาชั่งเป็นน้ำหนักเนาะ จำไม่ได้แล้วว่าอันนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล มะพร้าวแล้วก็น้ำตาล เขาเรียกน้ำตาลปี๊บนะคะนี่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะเอาไว้มาใส่ขนมนางเล็ดกับข้าวแต่นนะคะเราจะใช้2อย่างนี้ละลายรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีนะคะหัวไชโป๊นะคะแบบหวานนะคะเอามาไว้ ผัดไส้ ขนม ผัดไส้ขนม อะไรนะขนมสาคูไส้หมูนะคะเรียกยากนึกไม่ออกนี่นะคะ ได้มานะคะแล้วก็ผงนัวนะคะเอามาไว้ใส่ส้มตำนะคะเพราะว่าปกติเราเป็นคนทำอาหารเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะเราจะใส่รสดีมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดตำส้มตำนะคะขาดผงนัวนี่ไม่ได้เลยนะคะก็ลาบนะคะต้องใส่นะคะไม่งั้นนะคะรสชาติอาหารอีสานจะเปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะเวลาเรา ทอดของนะคะแล้วก็จะมีพวกเศษ เล็กๆน้อยๆนะคะนี่คือเขาถี่มากนะคะกระชอนถี่ๆแบบนี้นะคะคือเราตักเศษ อาหารนะคะที่เขาไหม้ออกนะคะในกระทะก่อนที่เราจะเอา อันต่อไปทอดนะคะใช้ดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ มีหลายไซส์ให้เลือกนะคะที่วิงหยิบเนาะ นะคะก็จะมีถุงหิ้วนะคะนี่นะคะถ้าเกิดใครอยู่ในเมืองนี้เนาะซื้อลูกชิ้นนะคะก็จะมีถุงหิ้วให้นะคะนี่นะ ใส่ลูกชิ้นให้ลูกค้านะคะ นี่ด้วยนะคะก็จะมีพริกเผานะคะมาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะพริกป่นพริกเผาของจีนนะคะไม่ต้องทำเองนะคะบางทีเราก็ชอบทำเองแล้วก็บางทีก็ไม่มีเวลาอะไรมั่งนะคะ ก็มาโชว์นะคะ ทุกคนแค่นี้นะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ของกินนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆเมืองไหนก็ไปช็อปเมืองนั้นได้เลยนะคะ จะมีวิงหยิบนะคะ จะขึ้นชื่อให้นะคะ บางคนหลายคนอาจจะรู้แล้วเนาะคนเอเชียอาจจะ ต้องรู้ร้านนี้นะคะ เป็นร้าน wholesale นะคะ ขายถ้าเกิด เป็นภาษาไทยก็ขายแมคโครนะคะ จะเป็นขายของถูกขายส่งอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีร้านไทยก็ไปซื้อจากที่นี่แล้วก็มาขายต่อเอากำไรแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ว่ากันเนาะแล้วก็อุดหนุนร้านไทยด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาไปวิงหยิบนะคะ แต่ถ้าเราได้ไปเองเราก็ขนนะคะ วันนี้นะคะที่เราช็อปมาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 400 กว่าปอนด์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 18,000 กับ 400 บาทนะคะ ในนี้นะคะ คิดให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะตอนนี้ปอนด์หนึ่งก็ประมาณ45-46 บาทนะคะต่อ1ปอนด์นะคะ โอเคนะคะ ก็จะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ สาวอีสานบุรีรัมย์คนนี้นะคะ ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหนนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคลาภนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ